ท่านผู้ชมวันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวังจะนำท่านผู้ชมมาร่วมสัมผัสกับเรื่องราวดีๆของการเดินทางมาด้วยการสร้างพลังสร้างความหวังจากความสุขเล็กๆในใจกับลมหายใจแห่งชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติด้วยรักและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ร่วมเดินทางไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตางและนิตยสารโฟโตเทคกับกิจกรรมตามรอยวีรสตรีผู้กล้าพระนางจามเทวีค่ะครับสำหรับโครงการตามรอยพระนางจามเทวีนะครับเป็นโครงการร่วมมือกับทางบริษัทโฟโตเทคนะครับแล้วก็ร่วมมือกับทางพี่น้องสื่อมวลชนที่จะลงมา รับทราบเรื่องราวเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของพระนางจามเทวีพระนางจามเทวีซึ่งมีกาเนิดจากที่เมืองาวโวนะครับซึ่งมีประวัติเช่นเดียวกันได้เดเินทางโดยทางน้ำนะครับล่องเรือมาตามลําน้ำปิงขึ้นไปครองเมืองลำพูซึ่งสมัยก่อนนี้ยังไม่มีเกิดอที่ กานขวางดูนะครับก็ได้เชิดเชิดทางน้ําแล้วก็รวบรวมไพ่ผลตัดสาดเนี่ยขึ้นประท้องเมืองลำพูนในสมัยนี้แล้วก็ตามลําน้ําปิงเนี่ยก็จะเห็นว่ามีปรากฏร่องรอยทางตำนานประวัติศาสตรีสิ่ิพระนางจามริวีได้เสด็จแล้วก็ได้ทรงสร้างเอาไว้หลายหลักในการอย่างเช่นที่เห็นเด่นชัดคือก็คือพระธาตุแ่งซอยนะครับแล้วก็มีหลายที่อย่างเช่น ปาอาบนางนะครับชื่อว่ายามเหงาหรืออะไรต่างๆซึ่งในการเดินทางโดยทางน้ำเนี่ยก็มีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นบริเวณลำน้ำปิงเนี่ยแย่มากมายหลายแห่งน,นะครับ เงาเราจะได้ร่วมกิจกรรมสืบชะตาแม่น้ำปิงกับชาวบ้านในชุมชนซึ่งกิจกรรมนี้จะจัดเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลสำคัญสคัญซึ่งชาวบ้านรวมถึงภาครัฐภาคเอกชนต่างให้ความสำคัญเป็นอย่างมากค่ะ ในบูชา Nam น,นะครับเขาเรียกว่าบ,บูชา้ํา <c oughs> บูชา้ําเหมือนกับลํำลึกและจากทานสิ่งที่เราได้ได้ทออะไรลงไปที่ทูตีวิสัตเนือเกภายอะไรที่คนตกน้ําตายเน่นเราก็ทําบุญให้เขาเรียกว่าบ,บูชา้ําและอีกอย่างเนี่ยก็เหมือนเราได้ดื่มและได้ ได้ดื่มได้ใช้สุกสีทุกอย่างเช่นท่านังจามที่มาจอดเรือในที่เจด,ดีบินนะครับที่มาทำที่นี่แหละแล้วก็ทำบุญใ,ให้ขนมทานบันเลกส,สารพัดะที่ว่าอยู่ในน้ำที่เราซึ่งไม่เคยทำเลยที่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทำแบ่นี้นให้เขาเรียกว่าบูชาน้ำกิจกรรมสืบชะตาแม่น้ำปิง ให้สัมผัสได้ถึงประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนที่ต้องพึ่งพาอาศัยน้ำและที่สำคัญต้องเรียนรู้ว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรกับชีวิตบ้างนอกจากที่ได้ร่วมพิธีสืบชะตาแม่น้ำปิงแล้วเรายังได้มีโอกาสมาล่องสายน้ำปิงได้เรียนรู้ความสำคัญของการกักเก็บน้ำ ที่มีมากมายในเขื่อนภูมิพลเขื่อนภูมิพลซึ่งมีชื่อเรียกอ,อีกอย่างหนึ่งว่าเขื่อนยันฮีเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกในประเทศไทยสร้างขึ้นเพื่อใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าและด้านชนละทานค่ะ พุทธบาทดอยเขาหนามซึ่งหลวงพ่อสมชายนะครับเป็นผู้มาบูณะและจัดซาขึ้นมาซึ่งข้างบนนี้เนี่ยก็จะมีรอยพุทธบัตรนะครับและก็เสาอกศกราชซึ่งมาบูชารอยพุทธบัตบเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็จะมาไหว้เสาอกศกราชกันซึ่งหมายความว่าเป็นเครื่องหมายแห่งความเมื่อสกการาชแล้วเนี่ยจะความสิ้นโศกจะหายไปนะครับก็เป็นอีกมุมมองที่สามารถมองหลับน้ำปิกได้360องศาเลยนะครับ ของสายน้ำที่เราต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ mm hmm. เห็นวิถีชีวิต mm hmm. เห็นวิถีธรรมของการเดินทาง mm hmm. ได้สัมผัสกับทัศนียภาพของริมฝั่งน้ำ mm hmm. ได้สัมผัสกับความสุขใจสบายใจช่วยให้ชีวิตมีความหวังและเฝ้าสังเกตลมหายใจของตัวเอง mm hmm. ให้มีสติรู้ตัว mm hmm. ในทุกอีรียบบทแห่งการดาเนินชีวิตค่ะวิธ mm ีบวชป่า สืบสารแม่น้ํานั้นนะครับก็เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์โบราณน,นะครับของทางภาคเหนือซึ่งน้อยพงน,นักน้อยคนนักที่จะได้เห็นได้สัมผัสนะครับแต่เราจะจําลองนะขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อว่าให้ทุกคนเนี่ยได้ทําการพิธีบวชป่าเพราะป่าเนี่ยเป็นต้นกาเนิดของของน้ำใช่ไหมครับและในขณะเดียวกันเนี่ยคนเราปัจจุบันเนี่ยตัดไมาทาลายป่าก,กันเยอะจึงทําให้เกิดภัย,ยน้ําท่วมขึ้นมานะครับแม่น้ําปิงก็เป็นอีกจุดหนึ่งสายหนึ่งที่ทําให้เกิดแม่น้ําเจ้าพญานะครับปิงวังยมนาสี่สายนะครับดังนั้นแม่น้ําปิง เป็นอีกสายหนึ่งที่เป็นต้นกําเนิดเราเลยต้องมาทําการขอขอมาแม่น้ําและก็เป็นการบูชาแม่น้าประเด็ดตัวก็เชื่อว่ากิจกรรมคราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนอกจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับสังคมประเทศชาติจะได้ผลผลพวงนนี้ตามไปด้วยแล้วก็ถ้าหากมีโอกาสนะครับอยากเรียนเชิญขึ้นมาที่จังหวัดตากแห่งนี้นะครับไปสักการะพระธาตุที่มีสีเหลืองทองอลา ที่วัดพระบรมธาตุที่ประชาชนเดินทางมาสักการะแล้วก็เยี่ยมชมเป็นจำนวนมากค่ะการมาเที่ยวยด้านเชิงวัฒนธรรมมันช่วยให้เราได้รู้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีมันช่วยให้เราได้รู้ถึงว่าความเป็นมาของบรรทบุรุษเราเพื่อจะสรางสมสิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในสังคมแต่และชุมชนแต่และหน่วยงาน มันจะได้เสืบเนื่องต่อมาถึงยุคปัจจุบันที่เราจะต้องดํารงราษาไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังต่อไปด้วยถ้าตรวจตัวอาจารย์เห็นว่าการได้มามาบบมาอยู่กับธรรมชาติมาอยู่กับพวกเี้ยอารมีความรู้สึกไงครับส่วนตัวอาจารย์นะครับโดยส่วนตัวแล้วการที่ถ้าผมได้มาอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ย ทำไมเรารสึกว่ามันเป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งที่เรียบง่ายแล้วกม็มันทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นแล้วก็มันเพราะว่ามันไม่ต้องไปแข่งแย่งเบียดเสียดยยดเชื่อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยช่วยได้มากปิดทยเรื่องราวดีนะคะกันที่วรอุทยานไม้กลายเป็นหินจังหวัดตาก ที่มีความยาววัดได้ถึง72.22เมตรที่เดียวเลยล่ะค่ะอายุอายุอายุประมาณ8 0 0 0 0ปีนะครับสมัยไพสโตซีนตอนต้นนะครับแล้วก็พื้นที่ของเราที่เปิดให้ชมเนี่ยทั้งหมด10,000กว่าไร่นะครับของวัตถุยานไม้กาหมีนนะี่ ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพพื้นที่แล้วจะมีไม้กลายหินกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดให้ชมอีกก็หลายสิบต้นครับถือว่าการเดินทางในครั้งนี้คุ้มค่าสร้างพลังสร้าง และสร้างความสามคัคคีให้เกิดขึ้นร่วมกันได้เพราะชีวิตจะเดินต่อไปได้ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันทั้งชีวิตและธรรมชาติและชุมชนก็ยังต้องทํากิจกรรมต่างๆควบคู่ไปกับวิถีแห่งธรรมเพื่อความจเจริญทางด้านจิตใจไปพร้อมๆกันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนิตยสารโฟโตเท็และพันธมิตรผู้สนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้ค่ะ